คนที่เกิดแต่ในแต่ละวันทั้งเจ็ดวันนะคะใครจะมีดวงมีโชคลาภนะคะในเดือนในดวงในในในงวดนี้นะคะในในในวีคนี้นะคะมาดูกันนะคะก็ขอให้จริงๆอยากให้ทุกวันปังแหละแล้วมา มาดูกันเลยเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนแล้วกันนะคะวันอาทิตย์มา วันอาทิตย์นะคะ
ใจเจ้ากรรมไม่
วันอาทิตย์มาดูกันเขาได้ไพ่ใบพระคาถาอะไรนะฮะ
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามัน
คนวันอาทิตย์นะคะคนวันอาทิตย์นะคะได้พระคาถาอายุนะคะได้พระคาถาอายุได้พระคาถาเทศาตรีแล้วก็วิชานะคะคนวันอาทิตย์นะคะบอกเลยว่าคนอาทิตย์ก็มีดวงที่จะมีโชคลาภนะคะบอกเลยนะคะแล้วก็ได้พระคาถาเทศาตรีนะคะก็นอกจากจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคแล้วนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะก็จะมีดวงมีโชคลาภจากงานที่ทำด้วยนะคะสำหรับคนอาทิตย์นะคะบอกว่ามีดวงในการเสี่ยงโชคพอสมควรเลยนะคะแนะนำนะคนวันอาทิตย์นะคะให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมขึ้นเสริมดวงให้ตัวเองปังขึ้นไปอีกนะคะเพราะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ปังอ่ะพอวันอาทิตย์มีความปังใช้คำว่าปังได้อยู่นะคะก็ สรุปค่ะคนอาทิตย์ปังนะคะแล้วก็จะมีดวงจากการงานด้วยนะนอกจากดวงจากการเสี่ยงโชคนะคะ โดนแน่เลยนี่ว่ากลัวเหมือนกันกลัวโดนดูดเหมือนกันอ่ะ นี่เลยเปิดห่างๆ <laughs> นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะวันจันทร์นะจะมีโชคเขาจะมีโชคไหมคะมาดูกันนะคะ
คงเป็นคนที่เอาแต่ทำให้
โอ้คนวันจันทร์ก็มีโชคนะคะบอกเลยนะคะคนวันจันทร์นะคะได้พระคาถาสุภะได้พระคาถาพันธุได้พระคาถาอำนาจนะคะคนวันจันทร์มีดวงจะมีโชคนะคะมีโชคลาภนะคะแล้วก็ได้พระคาถาพันธุนะคะพันธุเนี่ยมีโชคลาภนะคะอาจจะเป็นจะมีโชคจาก ครอบครัวหรือญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องเอาโชคเอาลาภมาให้นะคะหรือว่าถ้าสมมติจะซื้อหวยนะให้ซื้ออายุของแบบคนในบ้านนะซื้ออายุแบบอายุคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรืออะไรเงี้ยหรือคนที่แบบอยู่ในครอบครัวเรานะคะก็มีเกณฑ์จะมีโชคนะสำหรับคนวันจันทร์มีโชคเหมือนกันนะเอ้ยวันนี้จับไพ่ได้ได้แต่คนมีโชคนะได้สองวันไม่มีโชคสองวันแล้วนะคะก็ คนวันจันทร์มีโชคนะคะแล้วก็จะมีโชคจากครอบครัวนะคะจากคนในบ้านด้วยนะคะอาจจะได้ลาภลอยแบบฟุกๆอยู่ดีแบบญาติผู้ใหญ่เอาเงินมาให้ก็ได้นะคะ วันจันทร์เลิศอยู่นะ ใครเกิดวันจันทร์น่ะวันอาทิตย์วันจันทร์คือปังแล้วนะ เออ มาค่ะเดี๋ยวเรามาจับวันอังคารกันนะคะใครเกิดวันอังคารนะพิมพ์ไว้หน่อยสิใครเกิดวันอังคาร วันอังคารนะคะวันอังคารนะคะวันอังคารคุณจะมีโชคนะคะแต่ว่าวันอังคารเนี่ยได้พระคาถาทลิโทนะคะขันติภูมิปโลนะคะวันอังคารคุณจะมีโชคนะคะแต่ว่าคุณจะต้องไปขอนะคะทลิโทแปลว่าขอนะขออะไรขอภูมิปโลนะ ภูมิปโลแปลว่าเจ้าที่เจ้าทางนะคะ คุณถ้าอยากมีโชคนะสำหรับคนอังคารนะในในวีคนี้ในลายปักนี้นะคะหรือว่าในงวดนี้นะคะแนะนำให้ไปขอกับเจ้าที่นะคะเออคนอังคารให้ไปขอเจ้าที่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็มีโอกาสจะถูกหวยหรือมีโอกาสจะได้มีโชคนะคะ คนวันอังคารแล้ววันอังคารไปแล้ววันอังคารไปแล้วมา มาเป็นวันพุธละวันพุธนะฮะให้เกิดวันพุธนะฮะมา อย่าเพิ่งหนีไปดูละครกันนะวันนี้ละครวันทองพอดีนะ <laughs> ดิฉันก็ไลฟ์สดตรงกับวันที่ละครออกพอดีเลย วันอังคารนะคะวันอังคาร วันอังคารนะคะวันอังคารได้พระคาถามูลปัญญานิขมมะนะคะก็คนวันอังคารนะก็มีโอกาสจะมีโชคนะคะแต่ว่าคนอังคารเนี่ย ให้ถ้าสมมติงวดนี้จะซื้อหวยนะให้ซื้อเลขที่เราอ่ะตั้งใจจะซื้อแบบเลขที่มันอยู่ในหัวเออเลขเลขอะไรอย่าไปคิดเยอะอ่ะให้ซื้อแบบ สมมติว่าติ้งเลขนี้มานึกถึงเลขนี้ขึ้นมาก็ซื้อเลขนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปคิดเยอะนะให้ซื้อเลขที่ถูกในหวยนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะนี่วันพุธแล้วเนาะเออคนวันพุธนะคะแล้วก็ได้คาถาเนคขมมะนะคะแนะนำให้ไปใส่ทำบุญใส่บาตรนะใส่บาตรพระอะไรอย่างนี้นะคะเออใส่บาตรตอนเช้านะคะพรุ่งนี้เช้านะคะเนคขมมะเนี่ยให้ไปใส่บาตรนะคะจะมีโชคนะคะแต่คนคนวันคนวันพุธเนี่ยจะไม่ได้มีโชคจาก เอ่อเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะเขาจะมีโชคจากมูลละนี่นะกับมีโชคจากแบบเอ่อถ้าสมมติช่วงนี้นะคะแบบทำงานขายเกี่ยวกับที่ดงที่ดินหรือว่ามีโชคเกี่ยวกับมรดกมีคนจะเอาเงินมาให้อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะอ่าวันนี้สามวันแล้วนะคะยังไม่มีวันไหนที่ยังไม่โชคดีนะฮะโชคดีหมดเลยนะฮะวันนี้นะฮะ อาทิตย์นี้นะฮะโชคดีทุกคนเลย เปิดหน้าไพ่ดูไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นพระคาถานะคะหน้าไพ่เดี๋ยวจะให้ดูหน้าไพ่นะคะ หน้าไพ่มันจะกล้องมันจะกลับนะคะ วันพฤหัสเอ้ยวันเมื่อกี้วันพุธแล้วเนาะ นี่เป็นวันพฤหัสนะฮะ มาดูวันพฤหัสกันนะฮะ โอ้มาละ <laughs> คนวันพฤหัสนะฮะนี่หน้าไพ่นะฮะหน้าไพ่เป็นแบบนี้นะคะอ่านออกหรือเปล่าคะ มันเพราะว่ามันจะเป็นพระคาถาค่ะมันจะเป็นกลับด้านอ่ะมันจะไม่เห็นนะคะอันนี้หน้าไพ่นะหน้าไพ่นะคะได้พระคาถา วิริยะนะคะได้พระคาถาทนังนะคะแล้วก็ได้พระคาถากาลกินีนะคะสำหรับคนพฤหัสนะคะเอ่อวิริยะคนพฤหัสงวดนี้ไม่ต้องเสี่ยงเยอะนะคะพยายามเสี่ยงน้อยๆนะคะเพราะว่าได้พระคาถาวิริยะนะคะได้อะไรมาจากออกแรงลงแรงไปมากกว่านะคะจะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆอ่ะโชคลาภก็จะแบบยังไม่จะไม่ค่อยมีอะไรที่ไม่ได้แบบฟุกๆนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะจะต้องเหนื่อยต้องออกแรงนะถึงจะได้ไปนะคะแล้วก็ทนังก็คือมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะในการเสี่ยงโชคนะคะไม่ได้มีโอกาสเยอะมากนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะแล้วก็ได้พระคาถากาลกินีด้วยนะคะกาลกินีก็ไม่ค่อยอยากให้เสี่ยงเยอะนะคะก็ถ้าสมมติสำหรับจริงๆอ่ะเขาได้พระคาถากาลกินีก็ไม่อยากให้เสี่ยงเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยดีนะคะดังนั้นนะคะถ้าอยากจะเสี่ยงจริงๆนะคะแนะนำให้แก้เคล็ดนะคะโดยการไปซื้อเป็นชื่อของคนอื่นนะคะเออไม่ใช่ชื่อเราไม่ใช่ชื่อเรานะคะไม่ต้องซื้อเป็นชื่อเราจะดีนะคะ มาค่ะวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์นะมาดูคนวันศุกร์กันนะคะ
ใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ ตัวเองจริงๆที่
นะ อะไรนะ วันพุธเหรอ
ไม่
อ๋อวันพุธยังไม่ได้ดูเหรอ เมื่อกี้มันฉันไม่ดูวันพุธเหรอ ข้ามวันไหนไปเปล่าอ่ะลืมอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นไพ่สำรับแบบนี้ ไม่เห็นไพ่สำรับแบบนี้เลยไม่เคยเห็นใช่ไหมเป็นไพ่ทักษะยุคนะคะ เป็นไพ่ทักษะยุคนะลองไป search ดูได้นะคะไพ่ทักษะยุคนะก็จะเป็นพระคาถาแบบนี้นะคะ เออพระคาถาแบบนี้ นะคะ อาจจะแบบแปลกใหม่หน่อยนะคะก็อาจจะแบบ เมื่อกี้เนี้ยดิฉันดูเลยข้ามวันไหนไปหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่เคยเห็นใช่นี่นะคะเป็นไพ่ทักษะยุคนะก็จะเป็นพระคาถานะคะ ก็สามารถ อ่าดิฉันก็เรียนมาจากอาจารย์ครูโนรีนะคะแล้วก็อาจารย์ท็อปสิทธิการทักษะยุคนะคะก็สามารถไป search เผื่อใครอยากเรียนนะคะก็นี่นะคะเป็นไพ่เป็นพระคาถานะฮะทั้งสี่สิบแปดพระคาถาเนี่ย อ่าดูวันเมื่อกี้ว่าอะไรเมื่อกี้วันศุกร์ นะคะตอนนี้ถึงวันศุกร์แล้วเออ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  วันศุกร์นะคะ
ใครจะอยากเป็นคน
อ่าวันศุกร์นะคะสำหรับวันศุกร์นะคะคนดวงคนวันศุกร์ก็มีโอกาสจะเสี่ยงโชคมีโอกาสมีโชคลาภเหมือนกันนะคะคนวันศุกร์นะคะได้พระคาถาอำนาจพระคาถาพันธุพระคาถาทลิโทนะคะ นี่ค่ะ นะคะอ่าได้พระคาถาอำนาจนะคะก็ตัวเองก็มีโชคอยู่กับเขาเหมือนกันนะคนวันศุกร์เนี่ยนะคะก็ถ้าสมมติงวดนี้นะซื้อเลขนะซื้อเลขเกี่ยวกับคนในบ้านนะคะพันธุหมายว่าคนในบ้านของครอบครัวนะอาจจะมีโชคจากครอบครัวก็ได้นะคะแล้วก็ทลิโทนะก็ไปขอนะคะจะดีมากๆเลยไปขอเทพขอขอน้องพรายงามนะคะทลิโทแปลว่าขอนะว่าฉันเกิดวันศุกร์นะก็อาจจะต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้มีโชคลาภนะคะ ไม่ได้ข้ามครับวันศุกร์ถูกแล้วครับโอเคค่ะ ศุกร์แล้วเนาะไม่ได้ข้ามวันใช่ไหมโอเคโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเมื่อกี้วันศุกร์เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
เคยจะยอมรับเธอจนหัวใจเคยจะยอมรับและฉันทำ
วันเสาร์นะคะมาดูวันเสาร์กันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนไพ่มันไม่ละเอียดเมื่อกี้สับนะคะ
ที่เธอไม่เคยหวั่นไหว ก็ในหัวใจเธอไม่มีที่ให้ฉัน ให้เราได้ดวงที่มันมีแสงไฟ ให้เรานาทีที่ไม่มีแสง
วันเสาร์นะสำหรับคนวันเสาร์นะได้พระคาถาพันธุปุตตะมาตานะคะคนวันเสาร์นะเขาจะมีโชคกับเด็กนะคะค่ะถ้าสมมติจะซื้อลอตเตอรี่นะคะในงวดนี้นะคะซื้อกับเด็กนะหรือให้เด็กหยิบให้ให้ลูกให้หลานหยิบให้นะคะมีโอกาสจะถูกนะคะถูกถูกเลขถูกรางวัลนะคะหรือว่าจะมีเด็กมาให้โชคนะคะเออเนี่ยคนวันเสาร์นะใครเลี้ยงกุมงกุมารนะไปขอกุมารก็ได้นะคะนะคะขอน้องพลายงามก็ได้นะคะเออจะมีโชคจากเด็กนะคนวันเสาร์นะเออ สรุปครบแล้วนะคะทั้งเจ็ดวันนะจ๊ะก็ยังไงก็ เรื่องโชคลาภนะคะดิฉันก็ต้องมองมองว่ามันต้องใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงนะคะบางคนแต่ละคนก็มีดวงในการเสี่ยงไม่เหมือนกันนะคะอย่างวันนี้นะดิฉันมาดูให้ก็ ดูเป็นแนวทางแล้วกันให้กับคนที่อยากจะเสี่ยงโชคนะคะดิฉันก็เอ่อวันศุกร์นะคะชุดแม่วันทองหนึ่ง <laughs> ใช่สบายทองแม่วันทองนะคะวันนี้นะคะ